สวัสดีครับทุกๆท่านวันนี้นะครับจะมาอัปเดตถึง ชิ้นที่ทำการผ่าเพื่อเป็นการสาธิตเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมตอนนี้ปรากฏว่างอกขึ้นมาแล้วนะครับผมชิ้นที่ผมทำการผ่าไว้นั้นจะเป็นชิ้นค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เวลาเขางอกขึ้นมาก็จะเป็นเหมือนไม้หน่อเลยฉะนั้นวิธีนี้นะครับผมที่ผมทำการสาธิต การผ่านั้นค่อนข้างที่จะได้ผลดีนะครับผมทุกท่านก็เลยมาอัปเดตให้ดูนะครับผมนี่ครับ อันนี้คือเท้าพันตานะครับที่ผมทำการผ่าแบบชิ้นใหญ่ไว้นะครับผมทุกท่าน นี่ครับแต่ว่าบางชิ้นนะครับ เขาก็ยังไม่งอกนะครับผมทุกท่านกำลังงอก ขึ้นมานะครับผม ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับผมว่าช่วงอากาศเย็นๆอย่างนี้นะครับผมเขาจะค่อนข้างที่จะงอกช้าพอสมควรนะครับผมแต่ถ้าต้นไหนที่งอกแล้วนะครับผมเขาก็เริ่มแทงยอดที่2แล้วนะครับผม แต่ก่อนนั้นผมทำการผ่าโดยชิ้นเล็กๆนะครับผมทุกท่านปรากฏว่า งอกช้ามากๆเลยนะครับผมแถมงอกขึ้นมาแล้วยังต้นเล็กด้วยนะครับผมอย่างเช่น2-3ต้นนี้นะครับผมเนาะผ่าเมื่อประมาณ6เดือนที่แล้วนะครับผมปรากฏว่าตอนนี้ยังโบโตเลยนะครับผมท่าน ถ้าใครผ่าแบบชิ้นเล็กๆนั้นก็ ควรที่จะอบไว้นะครับผม วิธีการผ่าของผมนั้นจะโบอบนะครับผมท่านและก็โบทาปูนแดงด้วยนะครับผม คนส่วนมากทั่วไปนะครับถ้า วิธีการผ่าเขาจะไปอบไว้ในตู้นะครับผมทุกท่านแล้วก็ทำให้เขางอกเร็วนะครับผมแต่ทางส่วนผมนั้นนะครับผมเน้นความ ง่ายๆเป็นหลักนะครับจะบ่มีการอบและก็บ่มีการทาปูนแดงนะครับผมทุกท่าน โดยที่ วางไว้รดน้ำปกติเหมือนต้นไม้ทั่วไปเลยนะครับผมแต่ว่า ต้องใจเย็นๆจริงๆนะครับผมเนาะประมาณ1เดือนนะครับเขาถึงจะงอก ประมาณนี้นะครับผมทุกท่านคนที่ดูคลิป วิธีการผ่าคงจะจำกันได้นะครับผมที่ผมทำการผ่าแบบชิ้นใหญ่ๆเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผม วันนั้นที่ผมทำการผ่ามีแค่หัวเดียวนะครับตอนนี้งอกประมาณ10ต้นแล้วนะครับผมทุกท่านก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมเนื่องจาก ได้จำนวนต้นที่ค่อนข้างที่จะพอใจและก็โตเร็วด้วยนะครับผม ส่วนชิ้นที่ไม่ค่อยมีตาหรือว่าเป็นชิ้นที่แบบแห้งๆนะครับผมบางทีเขาก็จะผุพังไปอย่างนี้เลยนะครับผมท่านจะบ่งอกนะครับผมฉะนั้นถ้าใครมีตู้อบนะครับก็ควรอบนะครับผม นี่ครับมันจะเน่าแบบฟอแบบนี้เลยนะครับผมที่ตรงนี้นะครับเขี้ยวตาเพิ่นบ่มีนะครับมีแต่ชิ้น เนื้อเปล่าๆนะครับก็จะฟอไปอย่างนี้เลยนะครับผมทุกท่าน ตรงจุดนี้นะครับบ่ต้องเสียดายนะครับเพราะว่าเราได้จำนวนต้นที่ค่อนข้างที่จะพอใจแล้วนะครับประมาณ10กว่าต้นนี่ก็โอเคแล้วนะครับผมทุกท่านผมเนาะคนอื่นเพิ่นจะพาแล้วได้ประมาณ40-50 ต้นนะครับผมทุกท่านแต่ว่าตรงจุดนั้นนะครับจะโตช้ามากๆเลยนะครับผมทุกท่านจำเป็นต้องมีตู้อบแล้วก็จำเป็นต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมปล่อยแบบวิถีตามธรรมชาติเลยนะครับผมเพราะว่าผมจะสร้างความคุ้นเคยให้เพิ่นนะครับผม แล้วผมจะพามาดูต้นที่ทำการยกยอดและก็วางหัวไว้นะครับผมว่าอาจจะแตกต่างกันประมาณไหนนะครับผม นี่ครับตรงจุดนี้นะครับผมคือ ต้นที่เป็นหน่องอกขึ้นมานะครับผมอันนี้จะเป็นพญาพันวังนะครับผมตอนนี้นะครับผมแยกหน่อไว้รอให้ลูกค้าแล้วนะครับผมทุกท่านนี่ครับพญาพันวังก็ โตเร็วจริงๆนะครับผมทุกท่านนี่ลูกค้าเพิ่นสั่งจองไว้นะครับผมทุกท่าน นี่ครับ ต้นที่วางหัวไว้บางส่วนนะครับผมก็เริ่มงอกขึ้นมาเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งใกล้เคียงกันนะครับผมทุกท่านนี่ครับเท้าพันตาตรงนี้จะเป็นส่วนจอมของเพิ่นนะครับผมส่วนจอมเพิ่นกำลังงอกคือกันนะครับผมทุกท่าน นี่ครับส่วนที่เป็นต้นน้อยๆกำลังงอกขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับผม ฉะนั้นถ้าเราผ่าชิ้นใหญ่ๆนะครับผมก็ จะบ่ห่างไกลกันมากนะครับผมทุกท่านสามารถที่จะเติบโตใกล้ๆกันนะครับผมทุกท่าน อันนี้ก็เป็นวิธี การขยายพันธุ์อีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมสำหรับวิธีการผ่าอันนี้มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับผมสำหรับคนที่ติดตามแล้วก็อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับผมว่าเราไม่อบเราไม่ทาปูนแดง วางไว้รดน้ำปกติเพิ่นจะโตประมาณใดนะครับผมส่วนประมาณสักเดือนครึ่งนะครับผมเนาะก็สามารถที่จะแยกหน่อหรือว่าเราเอาไปรวมกันเป็นฟอร์มกอก็ได้นะครับผมทุกท่าน อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบผ่านะครับผมเนาะ ลองเบิ่งนะครับผมเนาะสามารถที่จะย้อนไปดูคลิปที่ผมทำการผ่าให้ดูได้นะครับผมค่อนข้างที่จะได้ผลดีแล้วก็ โตเป็นที่น่าพอใจนะครับผมสำหรับวิธีการผ่าแบบชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับผม หรือว่าถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์มาให้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่มารับชมเดี๋ยวผมมีคลิปอื่นๆที่น่าสนใจก็จะมาลงให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้เป็นการอัปเดต ใครชอบก็กดไลค์ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ